You block me.
Keep practicing. Yep.
Really sad.
I didn't.
My sister doesn't like me anymore.
You know what? You are the lucky person
What?
that I reply you on my Instagram.
Really? I'm the like I'm like the luckiest one?
Yeah. Yeah.
Okay, thank you, sister. Good night.
I reply no one except you.
Only me? Okay. Good night.
<laughs> คือพี่หนูทำตัวเหมือนแฟนคลับมากทุกคน คือหนูอะแบบพี่อะพี่หนูชอบ reply story ใน ไอ จี ไอ จี BNK forty-eight มาทุกคน ตลอดอะตลอด ตลอดเลย ตลอดแบบทำตัวเหมือนแบบไม่รู้อะแบบนี่คือหนูย้อมผมใช่ไหมทุกคน พี่หนูย้อมผมสี่ครั้ง พี่หนู reply มาตลอดว่าแบบว่า again you dye your hair again แล้วก็แบบทำอีกแล้วทำไมทำเพิ่งเจอเมื่อกี้เองทำไมทำผมแล้วทั้งที่รู้ว่าหนูไปทำผมทุกคน what <laughs> เออ แล้วหนูก็เลยแบบ โอเค ตอบก็ได้ <laughs> ตอบก็ได้ ก็เลยแบบตอบพี่ใน ไอ จี หลักนะคะ ปกติก็คือไม่ตอบใครอยู่แล้ว อืมตอบก็ได้ Maybe he's your number one fan club. I'm sure he is. พี่อยากคุยด้วยใช่ พี่หนูเหงามาบางทีก็แบบส่ง TikTok ส่ง ไอ จี ส่งนู่นส่งนี่ให้ดูตลอด พี่ไม่พูดไทยหรอก พี่เป็นคนไทยค่ะ พี่พูดไทยค่ะ แต่ว่าหนูกับพี่ก็จะมีพูดอังกฤษกันบ่อยพอสมควรเนื่องจากติดมานะคะ แล้วก็จะพูดกันบ่อยมันก็จะช่วยแบบทำให้ไม่ลืม เพราะว่าหนูกับพี่ก็ไม่ได้เรียนนานาชาติแล้ว เพราะว่าก็ก็ออกมากันแล้ว เรียนมหาลัยแล้วอะไรอย่างเงี้ย Does he still single? Yeah. Very single. Your number your number one and your first fan club is your bro. Yep. เผากันซึ่งๆนะ <laughs> เขาไปนอนแล้ว